เครื่องตัดสติ๊กเกอร์เทเนสทีเนส,เนสมอเตอร์ระบบ AC มาตรฐานนำเข้าจากอเมริการุ่นใหม่ล่าสุดเป็นเครื่องตัดสติกเกอร์ความเร็วสูงสัญญาลบกวนตันสัญญาลบกวนตำ่ำทันสมัยที่สุดใช้กับ Windows XP Windows Vista Windows 7 และ Windows 8ทำงานเงียบกว่าสำหรับเครื่องราคาเบาๆเครื่องใช้งานได้ดีตัดงานละเอียดได้แม่นยำด้วยความเร็วสูงคุณภาพบอร์ด USB เ v e r s i o น2.0หน้าจอเป็นระบบสัมผัสสีสันรูปทรงสวยหรูดูดีคล้ายกับเครื่องมิมากิ ใช้ได้ทั้ง PC และโน้ตบุ๊กตัดผ่านโปรแกรมคอ,อร์ดอได้ทุกเวอร์ชั่นหรือโปรแกรมอาร์ตคัตสั่งตัดจากคอมพิวเตอร์ใช้งานง่ายเหมือนเครื่องพิมพ์พิเอร์พร้อมสาย USB รองรับคอมพิวเตอร์รุ่นใหม่และโน้ตบุ๊กออกแบบพร้อมสั่งตัดด้วยโปรแกรม ออกแบบพร้อมสั่งตัดด้วยโปรแกรมคอร์ดอได้ทันทีโดยที่ไม่ต้องผ่านโปรแกรมสั่งตัดอีกทีให้ยุ่งยากอีกต่อไปแถมฟรีขาตั้งเหล็กพร้อมใบมีดตัดสามใบแถมหัวปากกาสำหรับงานเขียนลายเส้นใส่สติกเกอร์แบบเป็นม้วนได้ด่วนด่วนสั่งซื้อตอนนี้ได้ราคาโปรโปรโมชั่น ถูกที่สุดด่วนสั่งซื้อตอนนี้ได้ราคาโปรโมชั่นถูกที่สุดหน้ากว้างเมตรสาสิบราคาเพียง26,00มบาทหน้ากว้างเมตรหกสิบราคาเพียง43,000บาทสนใจโทร086 982 3702ดด่วน หน้ากว้างเมตรหกสิบราคาเพียงสามหมื่นบาท